สวัสดีครับ ผมชื่อนายกวินพันธ์ไอ้ยี่มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/2เลขที่7ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปิยภัสสุชวิน มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/2เลขที่25ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมานิตาสัมพันธวิกิจค่ะ มาจากม.4/2 เลขที่ 21 ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาท่องบทมงคลสูตรคำฉันท์ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
อารติ วิรติ ปาปา มัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโท จะธัมเมสุ เอตมังคลมุตตมัง ความงดประพฤติบาป อกุศลบ่ให้มี สำรวมวรินทรีย์ และสุราบ่เมา มน ความไม่ประมาทใน พหุธรรมโกศล ข้อนี้แหละมงคล อดิเรกอุดมดี
You're my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin. You're my sweetie pie. You're my cupcake.